สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1/2568 นายประทีป นทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในที่ประชุมคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมปากน้ำชั้น 5 อาคาร 5 ชั้น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ รับรองรายงานผลการประชุมการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนดำเนินงานสุขภาพจิตเด็กนักเรียนและวัยรุ่นจังหวัดสมุทรปราการ เรื่องเสนอเพื่อทราบสถานการณ์ด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดในจังหวัดสมุทรปราการ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ แนวทางการป้องกันปัญหาความรุนแรงคาดีฟโหมด โดยนายแพทย์ณัฐปกรณ์โพทองรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจสนับสนุนการพัฒนาเครือข่ายบริการสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา การดูแลผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงวีแคร์โดยนางกาญจนาสุดใจผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านสนับสนุนพัฒนาเครือข่ายบริการสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาระเบียบวาระที่ 5 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณามาตรการป้องกันการฆ่าตัวตายจังหวัดสมุทรปราการปีงบประมาณ 2568 การดำเนินงานสุขภาพจิตเด็กวัยเรียนและวัยรุ่นโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพจิตเด็กวัยรุ่นวัยเรียนโดยขอความร่วมมือให้สังเกตอาการคนรอบข้างและประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวังและการดูแลสุขภาพจิตในเด็กวัยเรียนวัยรุ่นการเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายในด้านของการป้องกันและการสังเกตอาการรวมถึงการดูแลสุขภาพจิตของเจ้าหน้าที่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของผู้รับบริการโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนสื่อสารมวลชนฝ่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการและบริษัทสาครเคเบิลทีวีจำกัดที่รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะอนุกรรมการสุขภาพจิตจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง
แล้วทำให้การ
การดูแลต่อเนื่องหลังจากที่เขาเข้าไปรับการรักษาแล้วนะคะ in-house เนี่ยค่ะเมื่อคนไข้เข้ามาในระบบการรักษาในโรงพยาบาล
ดำเนินคดีอะไรโวยวายอาละวาดผมบอกแม่กับญาติเขามาคุยผมเมื่อเดือนมกรา ก็ออกไปก็ ยาก็ไม่กินหาหมอก็มาบ้างไม่มาบ้างมาทุกครั้งก็ตรวจเจอประจำทีนี้สั่งรู้สึกตอนนี้จะมีสั่งแบบนี้นะครับเข้าค่ายมาแล้ว เคสที่บอกคือเหมือนกับว่ายังไม่ทำร้ายร่างกายแต่แม่เขาอะจะทำทีไรเขาอยู่บ้านก็คือ จะทำร้ายแม่อยู่เรื่อยเลยแม่ก็แจ้งตำรวจตำรวจเขาก็
ปีนี้เนี่ยเราก็ถูกปปส.ตั้งเป้าขึ้นมาว่าเราจะต้องมีการดำเนินงานในเรื่องของการบำบัดเนี่ย 1,671 รายณวันนี้เนี่ยถ้าณตอนนี้เลยที่เรานั่งประชุมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ700 กว่ารายเราทำผลงานณวันนี้
ทีไรก็
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ตรับถ่ายหนังละครโฆษณามิวสิกรับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์มและโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน